มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น แปด ค่ำเดือน สาม ปีเถาะนะครับผม อ่านะ มาเช็คกันดูซิว่าคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันนะครับไพ่อยากจะบอกอะไรนะสำหรับคนที่ชมทาง TikTok นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับ ช่วยกด repost กด save กดหัวใจนะครับ ให้กับอาจารย์เอาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับ สีมงคลประจำวันนี้นะครับ สีที่ดึงดูดโชคลาภเลยก็จะเป็นสีฟ้า สีที่ บ่งบอกถึงอำนาจวาสนาก็คือสีเทาและสีดำ สีที่ห้ามใช้จะเป็นสีเขียวนะครับ เลขนำโชคของวันนี้นะครับก็คือเลขหก เลขสาม เลขแปด เลขเก้า เลขเจ็ด และเลขหนึ่งนะครับผม ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลย ส่วนคนที่กดแล้วมันไม่ไปนะครับ มันนิ่งๆนะ ก็ให้ทักทาง inbox ของ TikTok ของอาจารย์โดยการกดติดตามเอาไว้ก่อน แล้วก็ทักมาเป็นข้อความได้นะครับ ผมทาง inbox ใน TikTok สำหรับคนที่ชมทางทุกๆแพลตฟอร์มนะครับอ่าก็ติดต่ออาจารย์ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่าพุทธังเปิดธัมมังเปิด สังฆังเปิดนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์เอาไว้ด้วยกันแล้วกัน แต่ถ้าเกิดคนที่ชมจนจบวันนี้ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ มาครับ วันนี้ใช้ไพ่ชุดมอร์แกนเกรย์เป็นไพ่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ได้ไพ่ ว้าวสองถ้วยนะครับ นี่โดยภาพรวมวันนี้จะยอดเยี่ยมมากสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับนะจะมีคนเข้ามาให้ความอุปถัมภ์และช่วยเหลือคนค้าคนขายก็จะกำไรดีนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ จะมีเงินเข้ามาจากเพื่อนต่างเพศหรือว่านะครับ คนที่ติดขัดปัญหาเรื่องการเงินวันนี้ก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับ สุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ แต่ดูรวมๆแล้วก็แข็งแรงดีนะครับ ความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบมารักนะครับ สมหวังในเรื่องของความรักนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักเป็นปึกแผ่นนะครับนะ มีความชัดเจนนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับแฮปปี้ครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภ ให้นะครับ จัดน้ำฉันน้ำใช้ไปถวายพระนะครับทำความสะอาดหิ้งพระและนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่นะครับ ก็จะโชคดี สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ไพ่อยากจะบอกอะไร อืมได้ไพ่ The Fool นะครับ เป็นไพ่ตัวตลกกิจการงานในวันนี้ขอให้คุณ ชิลๆในเรื่องของการทำงานอาจจะแบบว่ามีเรื่องที่ต้องจุกจิกบ้างนะครับแต่ว่าก็ยังจะสามารถปรับตัวได้ดีอยู่นะครับสำหรับการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้นะให้ระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับยังต้องดูแลกันอยู่เนาะนะครับเพราะว่าเงินได้มาแล้วไม่ค่อยได้เก็บนะครับสุขภาพครับให้ระวังอาการเก่าๆโรคเก่าๆที่จะกลับมาอันเกิดจากอารมณ์ของคุณที่มักจะคิดเยอะคิดมากนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณยังไม่จริงจังจริงใจกับใครนะครับความรักยังไม่ดีนะคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะคุณเบื่อเบื่อในเรื่องของความรักนะครับก็อยากจะแบบว่าอยู่คนเดียวอยากไปเที่ยวไปทำอะไรให้ผ่อนคลายบ้างนะครับนั่นเองนะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ปัดกวาดเช็ดถูหิ้งพระนะครับนะให้สะอาดแล้วก็อย่าลืมไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรด้วยนะครับผมท่านที่เกิดในวันอังคารครับไพ่อยากจะบอกอะไรได้ไพ่สามไม้เท้านะครับนะวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมถือว่าดีนะครับมีโอกาสที่จะไปต่อได้แต่ว่าคุณมักจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับในช่วงนี้ถือว่าดีขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับต้องช้าๆได้พระเล่มงามนะครับโชคลาภก็มีเข้ามาบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะครับสุขภาพครับช่วงนี้ให้ระวังนะครับโรคเก่าๆนะฮะที่คุณเป็นอยู่นะความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้จะมีคนเข้ามาชอบมีคนแอบรักนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้คุณดูเอื่อยๆดูซึมๆนะครับนะไม่ค่อยร่าเริงต้องพูดคุยกันนะครับแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะให้ไปบริจาคโลหิตนะครับนะแล้วก็ไปถวายยาโรงพยาบาลสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยทำบุญโรงพยาบาลเนี้ยจะดีมากครับผมท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับได้ไพ่สิบไม้เท้านะครับวันนี้นะกิจการของคุณโดยภาพรวมค่อนข้างจะเหนื่อยเพราะว่าคุณเองเป็นคนที่ทำทุกอย่างด้วยคนเดียวนะครับไม่ค่อยได้แบ่งให้ใครไม่ค่อยได้ยกให้ใครไปทำนะครับก็เลยต้องแบกอยู่อย่างนั้นนะครับเหนื่อยมากนะครับการเงินก็เช่นกันนะฮะในวันนี้ยังไม่ได้เงินเข้ามานะครับเหงื่อไม่ตกก็ไม่ได้ตังค์แน่ๆนะครับผมต้องทำเองสุขภาพระวังอาการปวดไขข้อปวดคอปวดกระดูกนะครับผมความรักคนโสดนะครับวันนี้คุณมักจะจริงจังจนไม่อยากที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตนะครับคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักนะคุณมักจะแบกทุกเรื่องของครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นครอบครัวความรักคุณแบกไว้หมดเลยบางทีก็ดูเหนื่อยนะครับบางทีก็ดูอึดอัดนั้นต้องวางลงบ้างเดี๋ยวมันจะขาดผึงเอาเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสายพระพิฆเนศนะครับพุธกลางคืนก็เช่นกันจะได้มีโชคมีลาภกับเขาบ้างนะครับวันนี้นะท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ได้ไพ่แปดไม้เท้านะครับวันนี้กิจการงานของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับงานของคุณมาได้ดีเลยจะมีผู้ใหญ่มอบหมายกิจการงานให้ให้เข้ามาเยอะขึ้นการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมมีเงินเข้ามาเยอะนะ สุขภาพครับวันนี้ก็ดูเหนื่อยเหนื่อยกับปัญหาในเรื่องของการไม่ค่อยได้พักผ่อนหรือว่าทำงานเยอะเกินไป ความรักคนโสดนะครับวันนี้ความรักดีๆกำลังจะมีเข้ามาเนาะนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้คุณมักจะได้ของขวัญหรือว่าได้ข่าวดีจากแฟนหรือคนรักของคุณเยี่ยมเลยครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะครับสวดคาถาบูชาหลวงปู่ทวดแล้วจะได้โชคดีนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับผมได้ไพ่โอ้โหนะครับหนึ่งไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมจะประสบความสำเร็จคนที่ตกงานก็จะได้งานนะครับจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้ก็อย่าเพิ่งปฏิเสธลองทำดูก่อนการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้เครียดๆก็มักจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือเรื่องการเงินดีขึ้นครับ สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการ กินกันอยู่นะครับนะอาการภูมิแพ้หรือท้องเสียอะไรประมาณนี้ต้องดูให้ดีนะครับอากาศร้อนความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามามอบความรักมอบหัวใจเพราะคุณเป็นคนเก่งเนาะ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักนั้นจะได้รับการคลี่คลายขอแค่คุณเปิดใจคุยกันทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ ไป เติมน้ำมันตะเกียงถวายค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับแล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพระแม่จะดีมากครับผม ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่ ราชินีถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนะโดยภาพรวมแล้วนะครับเป็นไพ่ที่ต้องรอคอยนะวันนี้ใจเย็นๆการงานที่จะเข้ามาก็ช้านิดนึงครับนะการเงินก็เช่นกันครับวันนี้นะยังไม่มีอะไรที่เข้ามาเร็วเกินไปนะครับต้อง ค่อยๆดูกันนะครับสุขภาพให้ระวังอาการปวดคอปวดกระดูกสายตาไม่ค่อยดีนะครับ ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเข้ามาต้องรอก่อนนะครับคนที่มีคู่ในช่วงนี้คุณมักจะคาดหวังอะไรจากแฟนมากเกินไปจนบางครั้งผิดหวังนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหวังครับจะได้ไม่ต้องผิดหวังนะทุกอย่างจะได้ดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคพระภูมิเจ้าที่พระปางนาคปลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็จะมีโชคลาภครับผม อ่ะนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะครับนะ